ครับสวัสดีครับผม วันนี้ผมก็พามาชมวัตถุมงคลเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็จะเป็นเหรียญพระธาตุประสิทธิ์นะครับ ตัวนี้ ก็จะเป็นเหรียญพระธาตุประสิทธิ์ วัดธาตุประสิทธิ์ อำเภอนาว่าจังหวัดนครพนมนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ตัวกล่อง ครับ ดูตัวเหรียญกันครับ เหรียญก็จะเป็นตัวนี้เป็นเหรียญเนื้อ เนื้อทองเหลืองครับ ตัวนี้ ด้านหน้าก็จะเป็นรูปพระธาตุ รูปพระธาตุประสิทธิ์ ครับด้านหน้า ก็จะเป็นรูปพระธาตุ ส่วนด้านหลังก็จะเป็น รูปพระพุทธรูป ปางนั่งขัดสมาธิครับ ก็จะเป็นปาง ประจำวันพฤหัส ครับ ก็ข้างบนก็จะเขียนไว้ว่า พระประธานประจำอุโบสถครับ ก็สร้างปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ครับ เหรียญนี้ ขอบ ก็ประมาณนี้ ตัวขอบตัด เป็น สำหรับพระธาตุประสิทธิ์ก็จะเป็นพระประจำ วันของคนเกิดวันพฤหัส สำหรับพระธาตุประสิทธิ์นี้ ครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ